เป็นที่รู้กันว่าปายเนี่ยเป็นเมืองในฝันที่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยอยากจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่ได้ยินชื่อปายมาตั้งแต่ตอนที่ผมเนี่ยเป็นวัยรุ่น แล้วก็ด้วยความที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด แต่ชอบเหลือเกินครับ ชอบจริงๆภาคเหนือเนี่ย มีแฟนมาประมาณ ยี่สิบ กว่าคนครับ เป็นคนเหนือไปแล้ว สิบแปด คนอ่ะล้อเล่นนะฮะ สิบหก เองอ่าไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้มุก ตัวผมเองครับ มาปายครั้งแรกหลังจากที่เรียนจบจากโรงเรียนร้อยตำรวจตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ มาที่นี่ในฐานะข้าราชการครับ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว ก็เลยได้มีโอกาสเห็นปายในมิติที่แตกต่างหลากหลายมากกว่าที่คนอื่นเขาเห็นเนี่ยหน่อยหนึ่ง ทั้งในมิติของผู้อยู่อาศัยเอง แล้วก็มิติของผู้ที่ต้องทำหน้าที่ให้บริการประชาชน ตอนเป็นตำรวจอยู่ปายครับ ผมก็มีโอกาสชวนแม่กับน้องชายขึ้นมาเที่ยว ตอนแรกที่คุณแม่มาถึงเนี่ย คุณแม่เมาโค้งมากเลยฮะ ก็เลยไม่ค่อยชอบปายเท่าไหร่นักผมจำได้ว่าคุณแม่เนี่ยบอกเลยว่าขอมาแค่ครั้งเดียวพอนะ จะไม่มาอีกแล้วประมาณนี้เลย แต่พอผมชวนให้คุณแม่อยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้นครับ แม่ก็ค่อยๆเปลี่ยนใจ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด ปีแล้วครับ แม่ไม่กลับกรุงเทพเลย กลายเป็นสาวปายไปแล้วเรียบร้อย อยู่เนียนมาก อยู่เนียนจนมีบัญชีกับแผงผักอะครับ เอาผักมาก่อนแล้วลูกชายต้องไปตามจ่ายให้ทีหลังเนี่ยตลอดเลย อ๋อ แล้วก็มีบัญชีกับร้านขายของชำด้วยครับ สำหรับตัวผมเนี่ยแน่นอนว่าหลายคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าที่มาเป็นตำรวจที่ปายเนี่ยมาเป็นได้แค่สองปีนะเพราะว่านโยบายของนักเรียนร้อยรุ่นผมเนี่ยนะครับผู้บังคับบัญชาท่านต้องการให้ทุกคนเนี่ยเป็นตำรวจโรงพักก่อนเพื่อที่จะได้เข้าใจงานตำรวจนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสสัมผัสกับชาวบ้านโดยตรงเรียกว่าให้เรียนรู้หัวใจหลักของการเป็นตำรวจก่อนนะครับซึ่งก็ต้องมาเรียนรู้ในโรงพักนี่แหละ หลังจากเป็นตำรวจโรงพักครบสองปีครับเขาถึงจะให้ย้ายไปลงตำแหน่งจริงที่เลือกไว้ซึ่งของผมเนี่ยก็คือเลือกตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรไว้บอกตามตรงครับว่าตอนแรกที่เลือกปายเนี่ยเพราะว่าชื่อมันดูสงบมากเลยครับแล้วก็มันดูไกลๆมันดูแบบสบายๆดูแบบไม่ต้องวุ่นวายกับใครดีที่ไหนได้ครับพอมาถึงวันแรกเนี่ยผมช็อกเลย ปายนี่มันคือพัทยาชัดๆอ่ะมันเป็นพัทยาบนดอยอ่ะลำพังแค่คนพื้นที่เนี่ยก็เจ็ดชาติพันธุ์เข้าไปแล้วครับนะยังมีฝรั่งอีกแล้วก็ช่วงที่ผมอยู่เนี่ยนะคนจีนบุกมาใหม่ๆอีกโอ้โหบันเทิงครับคดีแปลกๆคดีใหม่ๆคดีซับซ้อนซับซ้อนเนี่ยเพียบไปหมดเลย พออยู่ปายครบสองปีตามกำหนดครับผมก็เลยได้ย้ายไปเป็นพลร่มสมใจเนาะช่วงนั้นก็ไปอยู่ยะลาครับแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ย้ายตามไปยะลานะครับคุณแม่ยังอยู่ปายเหมือนเดิม ซึ่งการที่คุณแม่ตัดสินใจอยู่ที่ปายเนี่ยผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าปายเนี่ยเป็นบ้านถึงแม้จะไม่ได้รับราชการที่ปายแล้วเนี่ยแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าปายเนี่ยเป็นบ้านตลอดเวลาตอนช่วงเป็นพลร่มอยู่สนามเนี่ยนะครับก็พอมีโอกาสพักบ้านปุ๊บผมก็บินกลับปายทุกครั้งไม่เคยแวะกรุงเทพเลย พอลาออกจากราชการครับก็ทำธุรกิจอยู่กรุงเทพแป๊บหนึ่งประมาณปีสองปีนะหลังจากนั้นโควิดก็มาครับทำอะไรไม่ค่อยถนัดก็เลยกลับมาพักที่ปายปรากฏว่าเอางานมาทำด้วยครับแล้วก็ค้นพบครับว่าที่ปายมันก็ทำงานได้เหมือนกันนะแล้วก็เบาตัวกว่าด้วยนะค่าครองชีพที่ปายก็ต่ำกว่าอย่างน้อยก็ไม่มีค่าทางด่วนอาหารก็ถูกนะครับไปไปมาครับผมก็ตัดสินใจย้ายออฟฟิศจากกรุงเทพมาอยู่ปายเลยนะสบายกว่ากันเยอะครับตอนนี้ก็อยู่ปายเข้าปีที่สองแล้วครับ ถ้าถามผมว่าชอบอะไรในปายนักหนาเนี่ยผมก็ตอบไม่ถูกจริงๆนะครับจะว่าอากาศก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะจริงๆแล้วปายเนี่ยมันน่าอยู่แค่ประมาณช่วงหน้าฝนหน้าหนาวครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันโหดกว่ากรุงเทพนะครับกรุงเทพเนี่ยหน้าร้อนก็แค่อากาศร้อนแล้วมันก็จะมีมลพิษจากรถจากโรงงานจากอะไรอะไรเป็นเบสิกของมันแต่ที่ปายเนี่ยมันจะมีเผาป่าครับเรียกว่าแบบเผากันอย่างจริงจังเผากันเป็นล่ำเป็นสันเลยเผาจนควันเนี่ยมองเห็นจากอวกาศเลยอันนี้เวอร์ไปนิดนึงแต่คือมันเยอะจริงๆนะครับ มันก็เลยทำให้หน้าร้อนเนี่ยนอกจากจะร้อนจากอากาศแล้วมันยังร้อนจากไฟด้วยคือไอไฟเนี่ยมันร้อนนะฮะมันไม่ใช่ว่าแบบไฟอยู่ไกลๆแล้วเราไม่ร้อนร้อนเหมือนกันฮะบางครั้งบางทีไฟมันก็ลามมาถึงถนนเลยแล้วพอมีไฟเนี่ยมันก็มีควันถูกไหมและควันเนี่ยมันก็จะมีขี้เถ้าปนมาด้วยมันจะปลิวอยู่บนอากาศตลอดเวลาเลยฮะเรียกว่าแบบตากผ้าลำบากมากครับถ้าตากผ้าขาวเนี่ยคือแห้งไวครับแต่ว่าผ้าสีขาวเนี่ยมันจะกลายเป็นผ้าสีหงอกไปเลยฮะนะใครที่อยากจะแลกก็ลองดูก็ได้ฮะ แต่เอาจริงๆครับมันก็ไม่ได้เป็นทุกวันนะครับแบบนี้มันจะเป็นในวันที่เขาเผากันเยอะๆนะครับแต่ก็มีบางวันนะครับที่เขาไม่ได้เผามากอ่าวันนั้นก็จะเป็นวันที่ฟ้าใสๆหน่อยแต่ปีนี้ก็เผาน้อยนะครับควันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ช่วงหน้าร้อนมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับก็ต้องทนๆหน่อย อากาศมันจะกลับมาดีอีกครั้งเนี่ยก็คือต้องรอฝนแรกประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วปลายมันก็จะกลับมาเป็นปกติมันจะกลับมาเขียวอีกรอบสวยเลยคราวนี้ พวกฝรั่งเนี่ยเขาก็เหมือนจะรู้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะหายไปช่วงหน้าหนาวนะเพราะว่าคนไทยเยอะแล้วก็จะหายยาวต่อเนื่องไปจนถึงหน้าร้อนเลยครับเพราะว่าปัญหาเรื่องควัน พอฝนเริ่มมานะครับฝรั่งก็จะเริ่มกลับมาแบบว่าเธอมากับฝนเลยฮะใครที่อยากเห็นปายแบบบรรยากาศต่างชาติเยอะๆฝรั่งเยอะๆสายฝอเนี่ยผมแนะนำเลยฮะต้องมาช่วงหน้าฝนหน้าอื่นก็มีนะครับแต่ว่าจะไม่เยอะเท่าหน้าฝนเหมือนว่าฝรั่งก็ชอบธรรมชาติเขียวๆอะไรประมาณนี้ครับเขาก็เลยกลับขึ้นมาเยอะ วันนี้ผมมีธุระที่เชียงใหม่แล้วครับแล้วก็เป็นวันหนึ่งในหลายๆครั้งที่ผมได้เห็นฝรั่งแบ็คแพคเกอร์โบกรถอยู่ข้างทาง
I will go to Chiang Mai if you don't mind.
Yep.
Is it okay?
It's okay.
Hmm, maybe you try. To Chiang Mai, where? Where in Chiang Mai?
Um, I go to a hostel, but you, how it's good for you, you know?
Okay, so I will I will leave you in the the big intersection, okay?
Intersection?
A big intersection in Chiang Mai, so you can go anywhere.
Okay. Okay.
Okay.
Thank you.
Where are you from?
Germany.
Germany. Yeah.
What's your name?
Or Benz.
Like what?
Like like Mercedes Benz. My name is Benz.
Ah, Benz.
You?
Ah, Adrian.
Adrian.
Yeah.
Okay, Adrian. Come.
ซึ่งในปายเนี่ยเราจะเห็นภาพแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า backpacker พวกนี้เขาจะรู้ด้วยนะครับว่าคนไทยเนี่ยใจดีโบกยังไงก็รับ อันนี้เท่าที่รู้มานะครับ จริงๆแล้วฝรั่งในปายเนี่ยเขาจะมีกลุ่มเอาไว้สื่อสาร แล้วก็ติดรถกันไปนู่นไปนี่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้มีบ่อยนะครับ backpacker พวกนี้ส่วนใหญ่ถ้ามีคนที่เดินทางไปไหนตรงกับวันที่ตัวเองเดินทางพอดีเนี่ยเขาก็จะเลือกไปกับเพื่อนในกลุ่มเขามากกว่า พวกที่เราเห็นโบกรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือหารถในกลุ่มไม่ได้ หรือไม่ก็เวลาเดินทางไม่ตรงกัน สำหรับน้องฝรั่งคนนี้เนี่ยตอนแรกผมขับรถผ่านไปแล้วครับ แต่ว่ามันตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจเนาะเพราะว่าเราก็รถก็ว่างอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นช่วงโควิดด้วย คงจะไม่มีใครกล้ารับน้องเขาเท่าไหร่ไอ้ผมเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์นะก็ใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลานะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ฉีดวัคซีนครบแล้ว พอขับผ่านมาแบบไม่จอดช่วยเหลือไม่แลเลยเนี่ยผมรู้สึกแปลกๆกับตัวเองนะครับก็เลยวนรถกลับไปลองถามดู ถ้าเขากล้าซ้อนมอไซค์ผมก็ไม่ขัดข้องอะครับซึ่งในใจตอนแรกคิดว่าเขาคงไม่กล้าซ้อนนะครับแต่ว่าผิดคาดฮะเขากล้าเฉยเลย ช่วงเวลาที่ถ่ายคลิปนี้ครับฝรั่งในปายส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กจบใหม่ขึ้นมาเที่ยว ก็มีบ้างครับที่มากันแบบครอบครัว แล้วก็มีบางส่วนที่เขาเป็นพวก long stay ที่อยู่กันยาวๆ หลังๆมาเนี่ยจะเห็นพวกยุโรปซะส่วนมากครับแตกต่างจากเมื่อประมาณสิบปีก่อนตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นพวกอิสราเอลพวกยิวซะเยอะนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไม แต่เยอะจริงๆ เห็นฝรั่งเดินมาสิบคนเนี่ยห้าคนเนี่ยต้องเป็นอิสราเอล มีคนเคยบอกว่าปายคือเมกะของ backpacker ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอะไรทำให้ปายเนี่ยมีนิยามแบบนั้น แต่ถ้าดูจากกิจกรรมการละเล่นหรือว่าอะไรต่างๆ ที่คนต่างชาติเหล่านี้นะมาทำในปายผมคิดว่าพวกนี้แหละฮะที่ทำให้ปายเนี่ยมันมีเสน่ห์ไม่เหมือนที่อื่น ความหลากหลาย ความมั่วๆความผสมผสมกันของคนจากทุกมุมโลกนี่แหละ มันทำให้ปายเซ็กซี่ฮะ แล้วก็มันเพิ่มความน่ามาให้กับปายเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆ จนเขาบอกต่อๆกันนะฮะจนมันกลายเป็น checkpoint ว่า เฮ้ย if you come to Thailand นะ once เนี่ย you have to come to ปายเลยนะ อะไรประมาณนี้ครับไอความคิดเห็นหรือว่าคำชี้แนะชี้นำแบบนี้นะครับ ผมเห็นบ่อยมากเลยใน status Facebook ของเพื่อนฝรั่งที่มาปายครั้งแรก บางคนเนี่ยเขาจะโพสต์เลยฮะว่า now I already understand ปายแล้วประมาณนี้นะครับ ก็สิ่งนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งบ่งบอกนะครับ ว่าปายเนี่ยมันมีเสน่ห์ที่อธิบายเป็นคำพูดชัดๆจะแจ้งเนี่ยไม่ได้ แต่มันมีเสน่ห์จริงๆฮะ
Um, I like coming to Pai because it's very relaxed and there's less foreign people here compared to the islands, and it's a little bit cheaper and the countryside is really beautiful. I like the waterfalls, the mountains and jungle. The only reason I come to Thailand is for Muay Thai. So I come every year to train. Everything is Muay Thai. <laughs>
First of all, it's a beautiful place here, but uh, an old friend of my hometown is living here, so I decided to visit her, and that's why I'm Pai.
Pai instead, I usually go south in the in the islands in Thailand. Instead, this time I came up in the the mountains, and uh, it's much better for me. Like I really like the nature and uh, the people is much more uh, chill for sure.
Mm. Yeah. This is beautiful place. It's like small place that everyone can know each other, but you can also find your like time to be alone and to chill um, in the nature. Yeah. <laughs>
บางทีผมก็ตลกหนังสือพิมพ์หรือว่านิตยสารบางเล่มนะครับที่พอเขียนถึงปายปุ๊บเนี่ยจะชอบเขียนประมาณว่าปายเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนปายปายเปลี่ยนแปลงแต่แปลงไม่เปลี่ยนไปอะไรทำนองเนี้ยเหมือนแบบเล่นคำว่าปายคำว่าไปคำว่าเปลี่ยนเล่นเสียงปอปาครับโดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าความคิดเห็นว่าปายเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนปายเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้นะมันเป็นความคิดเห็นที่ค่อนข้างด่วนสรุปไปหน่อยเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย writer หรือว่าบล็อกเกอร์เหล่านี้นะครับเอาเต็มที่เลยนะก็มาปายในฐานะแขกนะครับไม่ได้มาอยู่จริงๆไม่ได้มาเห็นพัฒนาการของปายจริงๆว่ามันเป็นแบบไหนกันแน่บางคนเนี่ยบอกว่าชอบปายในแบบที่ไม่มีเซเว่นมากกว่ามาปายปีนี้ผิดหวังมากเพราะมีห้าเซเว่นมีหกธนาคารหรืออะไรทำนองเนี้ยนะครับผมว่าแบบนี้มันแหมใจแคบไปหน่อยนะมันไม่ใช่ปายเปลี่ยนหรอกฮะที่ไหนมันก็เปลี่ยนทั้งนั้นแหละเวลาผ่านไปผู้คนเศรษฐกิจข้อมูลข่าวสารธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆมันก็ต้องเติบโตขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติจะให้คนเขาอยู่แบบเดิมมันก็ใช่ที่ไอ้ที่บอกว่าปายเปลี่ยนน่ะยอมรับครับพื้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวียงเนี่ยมันเปลี่ยนจริงมันเจริญขึ้นจริงๆครับแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นที่รอบนอกเนี่ยสิบปีที่แล้วเป็นยังไงตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะไอ้ปายแบบสงบสงบหลังคาตองตึงในน้ำมีปลาในนามีควายเนี่ยมันเคยมียังไงมันก็มีเหมือนเดิมฮะมันไม่ได้กลายเป็น modern เป็นรีสอร์ทไปหมดคนปายเขากินข้าวครับเขาไม่ได้กินนักท่องเที่ยวเป็นอาหารยังไงเขาต้องทำนาครับเขาเลิกทำนาไม่ได้มันเป็นวิถีเขาข้างบ้านผมเนี่ยยี่สิบกว่าไร่ก็ยังเป็นนาอยู่จนถึงปัจจุบันไม่ได้เปลี่ยนเป็นรีสอร์ทเลยทั้งที่อยู่ใจกลางเมืองถ้าจะมีใครคนหนึ่งที่นานๆมาปายทีหรือว่าทั้งชีวิตนี้เคยมาปายแค่ครั้งสองครั้งแล้วจะมาเหมาว่าปายหมดเสน่ห์ปายเปลี่ยนไปปายนู่นปายนี่ปายนั่นเนี่ยผมว่าช้าก่อนนะฮะลองมาอยู่ปายแบบอยู่จริงๆอยู่นิ่งๆอยู่แบบลอยๆปิวๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์ดูก่อนผมว่ามุมมองความคิดของท่านเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเลยแหละสามสิบกิโลผ่านไปครับมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีที่ผมทำในคลิปนี้นั่นก็คือยอมให้ฝรั่งคนนี้ซ้อนท้ายมาโดยที่ไม่สวมหมวกกันน็อกซึ่งผมบอกตามตรงนะครับว่ากังวลมากแล้วก็คิดว่าจะเอาคลิปนี้เผยแพร่ดีไหมเพราะว่ามันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็มันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกกฎหมายด้วยแต่ก็โชคดีมากเลยครับที่พอมาถึงด่านตรวจแม่ยะผมก็ขอความช่วยเหลือพี่ตำรวจที่ด่านปรากฏว่ามีน้องทหารที่ตรวจร่วมอยู่ที่ด่านคนหนึ่งครับใจดีมากเลยให้ยืมหมวกกันน็อกมาใบหนึ่ง
พี่ผมผมผู้กองเบนซ์จะยืมสวัสดีน้อง ยืมหมวกกันน็อกใบหนึ่งให้ฝรั่งหน่อยเดี๋ยวเอามาคืนให้เย็นนี้เลย มีไหมครับ ขอบคุณครับ Your helmet.
อีกร้อยกว่ากิโลหลังจากนั้นผมก็เลยเดินทางด้วยความสบายใจครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีจริงๆนะ ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังแน่นอน เพราะชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยไม่คุ้มฮะ มันจะกลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆอ่ะ ผมมารู้ตอนหลังครับว่าน้อง backpacker คนนี้นะครับเป็นคนเยอรมัน แล้วก็อายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง ถ้าให้ประเมินจากขนาดกระเป๋าแล้วก็น้ำหนักที่ผมแบกนะครับ ผมคิดว่าฝรั่งคนนี้คงทิ้งตัวอยู่ปายนานพอสมควรแล้วแหละ ซึ่งก็จริงครับ หลังจากที่คุยกันตอนพักเนี่ย ก็รู้ว่าเขาเนี่ยมาอยู่ปายได้เดือนกว่าแล้ว เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะว่าเพื่อนของเขารออยู่ที่ภูเก็ตนะครับ เขาคงจะอยู่ปายไปอีกสักระยะ เขาชอบปายมากครับ เพราะปายเป็นเมืองที่ให้ความรู้สึกแตกต่างกว่าเมืองอื่นที่เขาเคยไปมา แต่เขาก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดีครับว่าอะไรที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นครับ รู้แต่ว่าพอมาถึงที่นี่มาอยู่ที่นี่แล้วมันพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป มันอยู่แล้วค่อนข้างลงตัวกับชีวิตเขาจะว่าไปปายมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ผมเองก็รู้สึกแบบที่เขาบอกนี่แหละ ผมใช้ชีวิตอยู่ปายเนี่ย แม้จะทำงานก็เถอะ วันแต่ละวันเนี่ยมันเหมือนกับว่าวันงานวันพักวันเที่ยวมันเป็นวันเดียวกัน อันนี้พูดจริงๆนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะให้อิจฉาแต่ประการใด ฝรั่งในปายหลายๆคนเนี่ยก็มาแบบไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่ยาวนะครับ แค่มาเที่ยวเฉยๆ แต่พอมาอยู่นานเข้านานเข้ามันก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ บางคนเนี่ยมาตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่เลย จนตอนนี้ลูกจะเข้ามหนึ่งแล้วนะ ก็ยังอยู่ปายอยู่ อย่างเช่นน้องคนนี้เป็นต้น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแคทค่ะ เพื่อนๆชอบเรียกว่าน้องแมวค่ะ หนูอายุ สิบสาม ปีมาจากประเทศยูเครนค่ะ หนูมาเมืองไทยตั้งแต่อายุ สาม ขวบค่ะ แม่หนูชอบความเป็นธรรมชาติของเมืองไทยค่ะ แล้วก็ชอบความสงบ ตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮีค่ะ ป หก แล้วค่ะ หนูพูดไทยได้ค่ะ แล้วก็เขียนภาษาไทยได้เหมือนคนไทยเลยค่ะ ตอนนี้แบบเป็นคนไทยคนนึงแล้วค่ะ คือแค่หน้าฝรั่งเฉยๆ สิ่งที่หนูชอบในปายก็คือคนไทยใจดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอากาศที่ปายดีมากเลยค่ะ มาเที่ยวเลยค่ะ เพราะว่าธรรมชาติที่นี่แบบมันสวยมาก แล้วก็มีสถานที่เที่ยวเยอะมากเลยค่ะ หนูพูดได้ห้าภาษาค่ะ พูดได้รัสเซีย ยูเครน ไทย เหนือ อังกฤษค่ะ ถ้าใครฮักความเป็นธรรมชาติก็สามารถมาแอ่วที่ปายได้เลยนะเจ้า <laughs> คนปายใจดีมากเลยเจ้า
เด็กอย่างน้องแคทน้องแมวเนี่ยมีไม่น้อยนะครับถ้ามาปายเนี่ยอยู่นานๆหน่อยเดี๋ยวได้เห็นกันเองฮะยังไงก็ตามครับมันก็ไม่ได้มีแค่มุมดีๆซะทีเดียวนะสำหรับเรื่องของฝรั่งเนี่ยไหนๆทำคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับฝรั่งในปายแล้วผมก็ขอนำเสนอความจริงอีกด้านหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ backpacker ที่เข้ามาในปายเนี่ยเยอะมากครับมาทำตัวดีๆก็มีนะครับมาทำตัวแปลกๆก็มากมีไม่น้อยนะครับที่ไม่ใช่ backpacker แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่า begpacker beg เนี่ยมันแปลว่าขอทานนะครับคือฝรั่งเขาเรียกกันแบบนี้จริงๆนะผมไม่ได้เรียกขึ้นมาเองนะ Backpacker พวกนี้นะครับจะเป็นประเภทที่ว่าใจรักการเดินทางแต่ว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ยไม่เอื้ออำนวย พวกเขาก็จะหาเงินเดินทางแล้วก็ประทังชีวิตด้วยการลักลอบนะครับต้องใช้คำนี้จริงๆนะคำว่าลักลอบเนี่ยเขาจะลักลอบขอรับเงินบริจาคครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีทุนในการเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปซึ่งก็มีไม่น้อยนะครับที่หาเงินได้ไม่มากพอนะครับก็เลยต้องอยู่เกินเวลาอย่างผิดกฎหมายในประเทศต่างๆรวมถึงประเทศไทยด้วย แล้วก็ใช้วิธีสร้างเรื่องโกหกต่างๆครับเช่นว่าตัวเองโดนปล้นมาโดนขโมยพาสปอร์ตบ้างโดนขโมยกระเป๋าตังค์บ้างโดนโกงบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็ขอความเห็นใจเพื่อขอเงินบริจาคซึ่งเขาก็จะทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะบางคนก็ใช้มุกเดิม สี่ห้า ปีก็ยังมุกเดิมฮะโดนปล้นทุกวันไม่รู้จะหน้าปล้นอะไรนักหนานะครับพอคนแถวนั้นเริ่มเห็นหน้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าหากินที่เดิมไม่ได้เขาก็ย้ายที่ไปก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยแล้วพอสมควรแก่เวลาเขาก็จะไปให้สถานทูตช่วยเหลือพากลับประเทศประมาณเนี้ยพวก backpacker แบบนี้นะครับจริงๆแล้วระบาดไปทั่วเอเชียนะครับไม่ใช่แค่แต่ที่ประเทศไทยซึ่งที่ปายเนี่ยก็พอมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบ soft ๆนะครับด้วยความที่ปายเนี่ยเป็นเมืองเล็กนะมันโดนจับง่ายพวกนี้ก็จะไม่แบบโดนปล้นมาอะไรมาไม่ไม่ fake อะครับนะเขาจะใช้วิธีอีกแบบนึงก็คือขายของนะตั้งป้ายขอทุนแต่ไม่ขอทานนะใช้วิธีการแอบขายของริมทางตามมุมอับเอาแทนนะครับซึ่งถ้าใครไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีอยู่จริงๆเนี่ยก็มาดูที่ปายได้นะครับนะผมบอกพิกัดให้เลยก็ได้วัดป่าขามนะช่วงค่ำๆนะครับใครสงสารก็อุดหนุนเขาได้นะใครไม่สงสารก็ก็แล้วแต่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบกว่ากิโลครับจากปายรถมอเตอร์ไซค์เยอรมันพาหนุ่มเยอรมันพร้อมกระเป๋าหนักๆของมันมาถึงเชียงใหม่ในที่สุดนะผมใช้คำว่ามันมันมันเนี่ยเพื่อให้มันคล้องจองนะครับนะไม่ได้เหยียดเขาแต่อย่างใดอย่าดราม่านะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมรับฝรั่ง backpacker ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยก่อนหน้านี้เคยรับขึ้นหลังกระบะครั้งหนึ่งตอนเป็นตำรวจเมื่อสิบปีที่แล้วอย่างที่บอกไปครั้งนี้มอเตอร์ไซค์นะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นประสบการณ์การขับขี่ที่ท้าทายมากครั้งหนึ่งในชีวิตเลยฮะเพราะกระเป๋าเขาเนี่ยกดทับหลังผมตลอดสามชั่วโมงที่ขี่มาเลยนะครับความเร็วเนี่ยก็ทำได้ไม่มากนะเนื่องจากว่ากระเป๋าเนี่ยมันต้านลมอากาศวันนั้นก็ค่อนข้างร้อนครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือมันเป็นการขับขี่บนดอยซึ่งมีโค้งอันตรายเยอะนะครับแล้วก็ถนนเนี่ยมีความชันค่อนข้างมากก็เรียกว่าอุปสรรคมีพอสมควรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดีใจที่ได้ช่วยเหลือเขาแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นคนอื่นช่วยเหลือเขาด้วย อย่างน้อยที่สุดเนี่ยแม้จะไม่ได้อะไรตอบแทนในการช่วยเหลือครั้งนี้นะครับแต่ผมก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเป็นเพื่อนมนุษย์ที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือเขาซึ่งเราก็ไม่มีทางรู้นะครับว่าต่อไปเนี่ยเขาจะเป็นใครหรือว่ากลายเป็นใครถึงเวลานั้นผมอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเขาก็ได้ใช่ไหม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ณปัจจุบันนี้เลยเนี่ยผมได้ทำให้เขามีประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งขึ้นมาแล้วแหละว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเนี่ยเขาเคยมาประเทศนี้แล้วก็มีคนประเทศนี้เนี่ยแสดงน้ำใจต่อเขาแบบที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับอยากช่วยเฉยๆ ถามว่าถ้าผมมีโอกาสแบกฝรั่งซ้อนท้ายอย่างนี้อีกผมจะเอาไหมก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยครับถึงแม้มันจะหนักหน่อยนะแต่ก็ก็ก็เอาอะนะมันมีความสุข เพราะว่าการช่วยเหลือครั้งนี้นะจริงๆแล้วไม่ใช่ผมไม่ได้อะไรนะครับผมว่าผมได้นะผมได้เต็มๆเลย รู้ไหมฮะได้อะไร ผมว่าผมได้ช่วยนะซึ่งแค่นี้ก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วสำหรับการช่วยคนนะครับแค่ได้ช่วย สำหรับใครที่มีประสบการณ์ทำนองนี้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังใต้คลิปได้นะครับยินดีมากๆเลยผมหวังว่าทุกท่านจะชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปผมขออภัยไว้ณที่นี้นะครับไปไหนเล่า อี พี ต่อไปจะพาไปที่ไหนจะเล่าเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ ครั้งหน้านี่กูขอเป็นฝรั่งผู้หญิงซ้อนท้ายบ้างนะนะเผื่อจะเจอเนื้อคู่บ้าง เจอเนื้องอกเนี่ยตอนเนี้ย